สวัสดีค่ะ
แม่บุ๋มงามหลายจ้า
ซาซ่างามหลายค่ะ
วันนี้เรามีเคล็ดลับเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรแก
อือหือ วันนี้นะคะ
ก็คือ
เราจะ ช่วงนี้เพื่อนมีปัญหาอะไรบ้างช่วงเนี้ย
ปากแกเรื่องปาก
จริงเหรอโอ้ใช่อ่ะปากเป็นคราบมากเลยอ่ะดูนี่ดูนี่เห็นไหมทาลิปจะกี่ครั้งจะทับกี่ครั้งก็ไม่เคยมีในส่วนของ
ใช่
ผิวแตกเลยเพราะว่าฉันมีเคล็ดลับด
ที่มันแบบมันจะเป็นขุยคือแกแปรงสีฟันมาถูมันก็ไม่หายเว้ย
ี ถูก จริงเหรอ
แกมีอะไรที่ดีกว่านั้นเด็ดกว่านั้นปะ
ฉันมีจ้ะ
อะไรอ่ะ
วันนี้จะมาทดลองทำให้ดูนะคะบอกเลยสาวๆส่วนใหญ่มีปัญหานี้แน่นอนสาวๆที่แต่งหน้าแล้วระหว่างวันเติมลิปแล้วลิปเป็นคราบวันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันค่ะโดย item เดิมก็คือ สามารถใช้วัตถุดิบในครัวเรือนของเรานี่เองค่ะไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนะคะมาดูกันเลยนะคะแม่บุ๋มวันนี้ซาซ่าจะแนะนำวัตถุดิบนะคะซึ่งทุกครัวเรือนต้องมีอยู่แล้วนะคะอันดับแรกค่ะน้ำตาลทรายแดงแบบนี้เลยนะคะเดินเข้าไปในครัวเจอแน่นอนค่ะอันที่สองค่ะเป็นน้ำผึ้งค่ะจะน้ำผึ้งยี่ห้อไหนแบบไหนนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำผึ้งที่ซื้อมาจากต่างจังหวัดที่เป็นขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะเรา ไม่ซีเรียสแบรนด์แล้วก็อันดับที่3ก็คือ item สุดฮิตของเรานะคะประจำตัวซาซ่าก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั่นเองค่ะนะคะ
คือวันนี้ไม่ได้กินใช่ปะ
ไม่ได้กินค่ะไม่ได้กลัวเหมือนเมื่อก่อนเหมือนคลิป
แล้วเนี่ย
ที่แล้วนะคะ
ฉันจะออกเดทจะไปงานไปอะไรแบบเนี้ย
ได้เลยสามารถทำเลยแล้วทำเสร็จแล้วก็แต่งหน้าได้เลยปกตินะคะทำช่วงเวลาอาบน้ำใช้เวลาไม่เกิน5นาทีนะคะแต่ว่าอันดับแรกนะคะเดี๋ยวพี่จะซาซ่านะคะจะขอเช็ดลิปก่อนมาเราเช็ดลิปนี่ควรเช็ดได้แล้วนะลิปแทบเป็นคราบมากเลยไม่ควรที่จะ
น่าเกลียด
ทาไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ คือขาดไม่ได้ก็คือ
อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับที่ทำประจำอยู่แล้วใช่ปะ
ทำประจำค่ะตัวนี้ไม่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นซาซ่าไม่เคยขาดเลยนะคะจาก
ก็คือ
ที่
อันดับแรกอ่ะเช็ดปากให้สะอาดก่อน
ใช่เช็ดปากแล้วก็ใช้นี่เช็ดแล้วบางคนที่มีรีมูเวอร์อะไรก็เช็ดหรือว่าบางคนตื่นเช้ามาแล้วก็ไม่ได้ทาลิปก็ไม่ต้องเช็ดนะคะ
ไม่มีกระจก
แล้วก็เช็ดลิปออกนะคะ
กล้องเราคือกระจกใช่ปะ
นี่ก็เช็ดลิปออกปกตินะคะ เช็ดออกไปเลย
แล้วไงต่อเช็ดปากสะอาดแล้ว
เราก็นำมา ค่ะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย นะคะน้ำมันมะพร้าวมาทาริมฝีปากก่อนที่จะสครับนะคะเพื่อไม่ให้เม็ดสครับนะคะไม่ว่าจะเป็นเม็ดใหญ่เม็ดเล็กบางคนน้ำตาลทรายแดงนะคะเม็ดอาจจะไม่เท่ากันนะคะบางคนน้ำหนักมือไม่เท่ากันด้วยกลัวจะเป็นการรบกวน บริเวณริมฝีปากตรงนี้กลัวจะบางคนแบบถูแรงไปกลัวจะมีแผล
คือ
กลัวจะรู้สึกว่ามันจะบาด
มือตก
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ทาน้ำมันมะพร้าวลงไปก่อน ปกติเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะมาผสมน้ำผึ้งกับน้ำตาลทราย
อืมแต่
น้ำตาลทรายแดง
อันนี้ไม่ต้องใช่ป่ะ
อันนี้ไม่ต้องค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือแค่เอามาเช็ดปากแล้วก็เหมือนเคลือบผิวไว้
ถูกค่ะเหมือนลงก่อนไม่ให้มันมีผลกระทบนะคะต่อการที่บางทีเราถูแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขาคนแค่นี้ที่ให้มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้มือของเราเลย นะคะ อ่ะพี่บุ๋มทำนี่นะคะแล้วก็อันนี้อาจจะเยอะไป
แกอย่ามาเรียกฉันพี่นะ
แม่บุ๋ม
<laughs> เออเอาใหม่
แล้วก็ทาไปเลยนะคะ
ถ้าเผื่อ
อร่อยด้วยแล้วก็ถือว่าจะเข้าริมฝีปากก็ไม่เป็นอันตรายนะคะเพราะเป็นน้ำตาลแล้วก็สครับไปเลยค่ะ
เดี๋ยว กูว่ากูจะไม่ได้สครับแล้วแก เฮ้ยอร่อยอ่ะนี่ถ้ามีมะนาวบีบลงไปนะคือกูกินได้เลยอ่ะ
<laughs> นี่นะคะ อะไรคะหมุนวนเป็นวงกลมนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องทำปากเจอๆแบบ
ใช่จริงๆทำอย่างนี้ก็ได้ถูไปเลยค่ะจริงๆในผสมเยอะใช้ได้นานนะเนี่ย
ผสมเก็บไว้ในตู้เย็นได้ป่ะ
ไม่แนะนำนะเพราะว่าบางทีกลัวน้ำลายน้ำตาลมันจะละลาย
อืม
เราทำเป็น
เนี่ยมันละลายในปากฉันหมดแล้วคือมันอ่ร่อยอ่ะแก
ใช เราสครับไปเลยสักประมาณ1 นาทีก็ได้ค่ะไม่ต้องนาน
รู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ
ใช่ไหมมันนุ่มเนาะแล้วก็รู้สึกแบบริมฝีปากเราไม่ขรุขระแล้ว
เฮ้ยชอบว่ะแก
แล้วก็เช็ดออกปกติแต่ว่าถ้าอยู่ในห้องน้ำก็สามารถใช้น้ำล้างออกได้เลยแล้วก็จากนั้นเราก็แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำปกติได้เลยนะคะ
ของฉันอ่ะคือเหมือนจะไม่ต้องเช็ดแล้วแกคือเหมือนเลียกินหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> อาทิตย์นึงทำได้กี่ครั้ง
นะคะได้ อาทิตย์หนึ่งขอสัก ไม่เกิน3 ครั้ง
สามครั้ง
แล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนนะคะแต่ถ้าสั้นนี่ก็คงอาทิตย์หนึ่งประมาณ2 ครั้งแล้วแต่
ปากแบบป่วยหนักเงี้ยก็สักสี่เนาะ
ใช่แต่ว่าใช้น้ำหนักมือที่เบาแค่นั้นเองอย่าถูแรงแค่นั้นนะคะแต่ใครไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็
ถ้า ไม่ต้องใช้มือตบ
น้ำตาลทรายเม็ดเล็กก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าถูแรงนะเพราะมันจะมีความหยาบเยอะกว่า
โอเคสวยแล้วว่าแก
เนาะ มาแล้วค่ะหลังจากที่สครับไปแล้วก็ไปล้างแล้วล้างปากล้างเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทาลิปมันเรียบร้อยนะคะเราจะมาทาลิปให้ดูกันว่าเนียนเรียบขนาดไหนนะจ๊ะ
ก็เติมลิปได้ปกติเลยเนาะแก
แน่นอนก็ทาลิปของเราปกติได้เลยเห็นไหมเรียบไหม น่าจูบไหมคะ
นั่นนะสูตรขนาดนั้น
เห็นไหมคะเมื่อเรามีริมฝีปากที่เรียบเนียนนะคะบอกเลยนะคะเสน่ห์ของการทาลิปสติกสีลิปสติกของเราก็จะสีก็จะออกมาชัดขึ้นนะคะสีก็จะตรงตามแท่งนะคะบางคนซื้อ ลิปสติก ในแท่งเป็นสีหนึ่งทาออกมาเป็นคนละสีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าริมฝีปากของเราไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยเนียนด้วยนะคะก็ตัวนี้ก็สามารถเป็นตัวช่วยได้อีกหนึ่ง item นะคะของเพจเรานะคะก็นะคะใครที่สนใจเป็นไงแม่บุ๋มเห็นไหมเรียบขึ้นมาทันทีเลยบอกเลยไม่จกตาจริงๆค่ะแล้วก็วัตถุ
เห็นผลจริงๆแก
วัตถุดิบทุกอย่างนะคะ อยู่ในครัวเรือนของเรานี่เองแค่เดินไปในครัว แล้วก็หยิบออกมาทำจบสวยนะคะ
อืมโอเค
สวยได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะอ่ะโอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ฝาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ
เรา ได้ค่ะ
แล้วคลิปหน้าเราสองคนจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับความสวยความงามแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ
ดี ค่ะ
สำหรับคลิปนี้
เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะว้า